นิทานที่เป็นคติ เรื่องกบเลือกนาย ณ บึงใหญ่ที่มีน้ำใสสะอาดแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่ของกบจำนวนมาก กบทั้งหลายอยู่กันอย่างมีความสุขดีไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพาน แต่บรรดากบทั้งหลายก็มีเรื่องกลุ้มใจอยู่อย่างหนึ่งคือขาดผู้เป็นหัวหน้าที่ฉลาดปราดเปรื่องมาปกครองดูแล ฝูงกบจึงยกขบวนไปเฝ้าเทวดาผู้เป็นใหญ่ เทวดาเห็นกบมากันมากมายเช่นนั้นก็สงสัยจึงตรัสถามไปว่า เจ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจสิ่งไรที่จะให้เราช่วยหรือ พวกเราขาดเจ้านายที่เก่งกล้าสามารถมาปกครองขอท่านได้โปรดเมตตาส่งหัวหน้ามาให้พวกเราด้วยเถิด กบตัวหนึ่งกราบทูล ได้สิเดี๋ยวเราจะจัดการส่งไปให้ ขอพวกเจ้าจงกลับไปยังที่อยู่ของพวกเจ้าเถิด เทวดาตรัสรับคำ ฝูงกบทั้งหมดจึงกราบลาเทวดากลับมายังบึงใหญ่ของตน ฝ่ายเทวดาก็ไม่รอช้า รีบเหาะพาเจ้านายมาส่งยังบึงใหญ่ทันที พอถึงก็โยนโครมลงไป ทำให้น้ำแตกกระจายสะท้านสะเทือนไปทั่วบึง พวกกบทั้งหลายเห็นดังนั้น ต่างตกใจกลัวฤทธิ์ของนายจนตาค้าง บ้างก็พากันมุดน้ำดำด้นลงไปอยู่ก้นบึงบ้างก็พากันเข้าไปอยู่ในรู ครั้นพอเงียบเสียงน้ำในบึงสงบนิ่ง ก็พากันค่อยย่องมองเมียงมาแอบดู ส่วนพวกที่ไม่กลัวตาย พากันว่ายน้ำเข้าไปใกล้ ก็เห็นเจ้านายลอยคว้างอยู่กลางบึง เป็นไม้ขอนท่อนใหญ่มู่ทู่แลดูหน้าเกรงขามนัก บรรดากบทั้งหลายเมื่อเห็นเจ้านายก็พากันชอบใจ เพราะเจ้านายใจดีที่ให้พักพิง ไม่ว่าไม่ตำหนิและไม่โกรธผู้ใด ครั้นอยู่ต่อมาบรรดากบทั้งหลายกลับเห็นว่าเจ้านายของตนนั้นซื่อบื้อ ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีเอาแต่นอนสลึมสลือไม่พูดไม่จากับใครเลย ไม่มีความห้าวหาญที่จะปกครองไพร่ฟ้าประชากรกบให้เจริญก้าวหน้าเลย ฝูงกบทั้งหมดจึงพากันยกขบวนไปเฝ้าเทวดาผู้เป็นใหญ่อีกครั้ง พร้อมกราบทูลว่า ข้าแต่ท่านเทวดาที่เคารพ เจ้านายที่ท่านประทานให้แก่พวกเราเมื่อครั้งที่แล้ววันๆเอาแต่นอนไม่มีความห้าวหาญในการปกครองพวกเรามาครั้งนี้ก็เพื่อมาขอเจ้านายคนใหม่จะดีจะชั่วอย่างไรพวกเราไม่ว่าแต่ขอผู้ที่มีความห้าวหาญดุดันและเด็ดเดี่ยวก็พอแล้วถึงจะกินจุอย่างไรก็ไม่ว่ากัน เทวดาได้ฟังดังนั้นก็ตรัสว่า พวกเจ้าจงกลับไปเถิด เดี๋ยวเราจะจัดการส่งเจ้านายใหม่ ตามที่พวกเจ้าต้องการไปให้ พวกกบทั้งหลายก็พากันกลับมายังที่พำนักของตนเพื่อรอคอยเจ้านายใหม่ที่เทวดาจะส่งมาให้ว่าจะห้าวหาญดุดันและเด็ดเดี่ยวตามที่พวกตนร้องขอไว้หรือไม่ ในทันใดนั้นนกกระทุงก็บินมาสู่บึงใหญ่ทันทีพอมาถึง ประกาศให้บรรดากบทั้งหลายทราบว่า บัดนี้เทวดาผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์ ได้ส่งเรามาให้ปกครองดูแลพวกเจ้า โดยท่านสั่งให้เราปฏิบัติต่อพวกเจ้าด้วยความห้าวหาญดุดันและเด็ดเดี่ยวตามที่พวกเจ้าปรารถนาขอพวกเจ้าจงอยู่ในความสงบ ว่าแล้วก็ตรงจิกกินฝูงกบอย่างอร็ดอร่อยพวกกบทั้งหลายต่างพากันหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วอยู่กันด้วยความหวาดกลัวเจ้านายใหม่อย่างที่สุดแต่ก็ต้องทนรับกรรมเพราะเป็นความปรารถนาของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเลือกสิ่งใดมากจนเกินไปอาจได้สิ่งที่เลวกว่าเดิม